สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Gaming News ค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ มี story มันๆให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับแก๊งเสียไม่ได้ปะทะกับแก๊ง MAFUCKA ค่ะ โดยจุดเริ่มต้นของ story นี้เกิดจากอะไรไปฟังจากทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ story วันนี้สาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรอะคะทำไมมันถึงมี story ในวันนี้ได้คะ
รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่ไม่อยากให้รุ่นเล็กเขาแบบใส่สูทครับ
เกิดมาจากเรื่องสีสูทนี่แหละครับ ก็คือฝั่ง SMD นี่เขาอยากประเมินพวกผมในเรื่องสีสูทครับ
ทาง SMD มีความพร้อมแค่ไหนคะ
เต็มร้อยครับผม ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ยังไงก็ชนะครับ
เรามั่นใจในไฟล์นี้แค่ไหนคะ
มั่นใจ มาก ๆ เลยครับ แต่ว่า ก็ไม่ประมาทเขาเหมือนกันครับ ก็จะเต็มที่ที่สุดครับ
สุดท้ายค่ะ มีอะไรอยากจะบอกทางฝั่งของ SMD ไหมในวันนี้
ก็อยากให้เขาเต็มที่เหมือนกันครับ
ซึ่งทางเสียไม่ได้นะคะ ก็ได้ทำการยื่นใบพาสเพื่อจะเล่น story กับทาง MAFUCKA ค่ะ โดยตกลงกันในความเสียหายทั้งหมด สี่สิบ บูปรินแดง แต่ว่าไม่มีเงินเดิมพันค่ะ ใน fight วันแรกค่ะ เกิดขึ้นบริเวณปั๊มน้ำมันเมืองบนนะคะ เป็นทางด้านของ MAFUCKA ค่ะ เป็นฝ่ายได้เปรียบใน fight นี้ไปค่ะ ด้วยจำนวนคนที่มากกว่าด้วย บวกกับทางฝั่งของ SMD นะคะ โดนปั๊มระเบิดใส่ขณะที่กำลัง bump รถกันนะ ทำให้ MAFUCKA ชนะ fight ไปและได้เริ่มอุ้มก่อนค่ะเฮียหมัดและสายฟ้าค่ะ ผู้เล่นจากทางฝั่งของแก๊งเสียไม่ได้นะคะ ที่ยังรอดชีวิตอยู่ทั้งสองคนค่ะ จึงพยายามไล่ช่วยเพื่อนอย่างสุดความสามารถเลยนะ จนสามารถช่วยเพื่อนมาได้เยอะมากๆค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะคะบอกเลยนะว่าทั้งสองแก๊งเนี่ยพยายามช่วยเพื่อนของตัวเองจากทั้งโดนจับแล้วก็โดนอุ้มด้วยนะอย่างสุดความสามารถจริงๆค่ะ และในที่สุดนะคะทางเสียไม่ได้เนี่ยก็มาเจอเพื่อนบริเวณโรงพยาบาลทะเลทรายกำลังโดนทำร้ายอยู่ค่ะสายฟ้าจึงช่วยเพื่อนอย่างสุดความสามารถขณะรอเพื่อนๆคนอื่นมาเติมไฟนะคะ แต่ด้วยจำนวนคนที่แบบรวมตัวกันเนี่ยของเสียไม่ได้เนี่ยอยู่น้อยกว่ามากๆเลยนะ แล้วก็ทางฝั่ง MAFUCKA เนี่ยเติมไฟกันไวมากจริงๆค่ะ ก็ทำให้ MAFUCKA สามารถชนะ fight นี้ไปได้และได้ทำการอุ้มต่อค่ะ ผลจาก fight นี้เนี่ยนะคะทำให้ MAFUCKA เนี่ยสามารถทำแต้มนำไปได้ก่อน สี่ต่อศูนย์ และด้วยรูปเกมที่กำลังได้เปรียบค่ะ MAFUCKA ได้ใช้แผนทำ rampage ที่บ้านนะคะทำให้ SMD ทนไม่ไหวต้องตัดสินใจบุกไปช่วยเพื่อนถึงที่บ้าน MAFUCKA เลยค่ะ แล้วก็เหมือนมีจังหวะหนึ่งค่ะที่เฮียหมัดเนี่ยหลุดกลายเป็นเป้าหมายแทนนะคะ และขณะที่กำลังยื้อไฟรอเพื่อนมาช่วยเฮียหมัดก็สู้แบบสุดใจจริงๆค่ะ เก็บทั้งฝั่งของ MAFUCKA คนเดียวเลยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ก็น่าจะได้เป็นช็อตโชว์ step การเล่นที่ว้าวมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ทั้งสองแก๊งก็กลับมา reset ตัวเองที่บ้านเพื่อรอ fight ใหญ่อีกครั้งค่ะ และก็มี fight ใหญ่จริงๆด้วยนะคะ บริเวณโรงพยาบาลทะเลทรายอีกแล้วค่ะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยทางฝั่งของเสียไม่ได้ชนะ fight ครั้งนี้ไปได้และได้เริ่มอุ้มบ้างค่ะ เสียไม่ได้นะคะ ก็เลือกใช้แผนด้วยการทำ rampage ที่บ้านเพื่อถ่วงเวลาให้เพื่อนค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่บ้านเนี่ยก็เหลือคนไว้เพียงไม่กี่คนเท่านั้นเพื่อถ่วงเวลาเฉยๆนะคะ ในระหว่างที่เพื่อนๆเนี่ยกำลังอุ้มกันอยู่นะ แต่ทำยังไงยังไงก็ไม่สามารถอุ้มจนเอ๋อได้ค่ะ เนื่องจากจำนวนหน่วยงานเนี่ยที่เพิ่มขึ้นแบบเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ทุกคนทำให้การอุ้มครั้งนี้เนี่ยเป็นไปได้อย่างยากลำบากมากๆค่ะ ในช่วงเวลาก่อนประเทศจะดับไฟนะคะ ทั้งสองแก๊งเนี่ยก็พยายามเก็บตัวหลุดของแต่ละฝ่ายมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งมามี fight กันอีกครั้งหนึ่งบริเวณโฮมโปรค่ะ และเป็นทางฝั่งของเสียไม่ได้ที่ชนะ fight นี้ไปนะคะ ถึงแม้ว่าเวลาเนี่ยมันจะล่วงเลยไปแล้วนะ จนไม่สามารถที่จะอุ้มได้แล้วค่ะ แต่ว่าเสียไม่ได้ก็ยังเลือกใช้แผนเนี่ยโดยการเอาศพของ MAFUCKA เนี่ยแยกย้ายไปทิ้งไว้ในที่ไกลๆนะคะ ทั่วเมืองเลย เพื่อให้พอเวลาที่เขาเข้าประเทศมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะ reset fight ได้ลำบากค่ะแต่ปรากฏว่าหลังจากรีประเทศเข้ามานะคะ ทาง MAFUCKA เนี่ยสามารถ reset fight ได้ไวมากๆค่ะ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะคะ คนก็พร้อมที่จะลุย fight ต่อไปแล้ว และใน fight นี้ค่ะเสียไม่ได้ค่ะ เลือกใช้แผนตั้งรับอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ด้วยจำนวนคนที่น้อยกว่านะ ซึ่งคาดว่าอาจจะมีหลายๆคนเนี่ยที่ติดคิวอยู่นะคะ ก็ทำให้ทาง MAFUCKA เนี่ยสามารถเอาชนะ fight ได้และได้เริ่มอุ้มค่ะ และทันใดนั้นเองโคนันดอยและยักษ์ค่ะ ได้รับการช่วยเหลือจากตำรวจจนรอดมาได้นะคะ แล้วก็ได้เริ่มไล่ช่วยเคสเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สามารถช่วยได้หลายเคสมากๆเลยนะคะ ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะเฮียหมัดต๊อตติสายฟ้าแล้วก็คนอื่นๆนะคะ ก็หลังจากรอดมาได้ก็ได้ช่วยไล่ตามเคสเพื่อนกันอย่างต่อเนื่องค่ะ เวลาล่วงเลยไปนะคะ MAFUCKA สามารถทำแต้มเพิ่มได้อีก ซึ่งสกอร์ตอนนี้ก็ขึ้นนำเป็น เจ็ดต่อศูนย์ ค่ะ MAFUCKA เดินเกมอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดยการบุกมาถึงหน้าบ้านเสียไม่ได้เลย แล้วก็มี fight กันเกิดขึ้นค่ะ ทาง MAFUCKA สามารถเอาชนะ fight นี้ไปได้และได้ทำการอุ้มเพิ่มอีกค่ะ และผลจาก fight นี้นะคะทำให้ MAFUCKA สามารถทำแต้มเพิ่มได้อีกหนึ่งแต้ม สกอร์ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น แปดต่อศูนย์ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเสียไม่ได้ก็รวมตัวกันบริเวณหน้าสภาเพื่อ reset fight นะคะ แล้วก็หาแนวทางแก้เกมกันต่อไปค่ะ เวลาผ่านไปไม่นานค่ะ ก็มามี fight ใหญ่เกิดขึ้นบริเวณสอนอทะเลทรายนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเสียไม่ได้นะคะ ชนะ fight และได้เริ่มอุ้มค่ะ ผลจากการชนะ fight นี้นะคะทำให้เสียไม่ได้สามารถอุ้มได้เอิบแบบรวดเดียว เจ็ด แต้มเลยค่ะ ซึ่งสกอร์ตอนนี้นะคะ เสียไม่ได้ตีตื้นขึ้นมาเป็น เจ็ด แต้มค่ะ เสียไม่ได้ใช้แผนทำ rampage บ้านอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ทางฝั่งของ MAFUCKA นะคะ ก็ตัดสินใจเข้ามาช่วยเพื่อนค่ะแต่เหมือนเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เสียไม่ได้ชนะใน fight นี้เนี่ยทำให้เขาได้ศพเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ และในขณะที่ story กำลังดำเนินนะคะ ก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วค่ะทุกคนเมื่อทาง MAFUCKA นะคะ ค้นพบ bug บางอย่างที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งทางแอดมินเนี่ยก็ตรวจสอบด้วยว่าเป็นความผิดพลาดของทางระบบนะคะ จึงเรียกหัวหน้าแก๊งทั้งสองฝ่ายมาตกลงกันว่ายังอยากจะเล่นกันต่อหรือไม่ค่ะซึ่งทางสภานะคะ ตัดสินใจจะคืนบูแดงให้ทั้งสองฝั่งที่เสียไปค่ะ เพราะว่าเป็นความผิดพลาดจากทางระบบนะคะ แต่ว่าจำเป็นให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะต้องพัก story ในวันนี้เนี่ยเอาไว้ชั่วคราวค่ะ ซึ่งเขาก็จะรีบแก้ไขระบบนะคะ แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะสามารถกลับมาเล่น story ได้ตามปกติค่ะ แต่ทางฝั่งของเสียไม่ได้นะคะ ยังคงมีศพที่อุ้มค้างไว้ค่ะ ซึ่งทางสภาก็อนุญาตให้ดำเนิน story ต่อไปได้ค่ะ และทางฝั่งของเสียไม่ได้นะคะ ก็ตัดสินใจอยากจะอุ้มศพที่เหลืออยู่ให้เอ๋อค่ะ จึงตัดสินใจทำ rampage บ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในครั้งนี้นะคะ เขาทำสำเร็จจริงๆด้วยค่ะ เสียไม่ได้สามารถอุ้มได้สำเร็จจนจบสกอร์ในวันนี้ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อแปด ค่ะ story ในวันนี้มันมากๆ แล้วก็สูสีมากๆเลยค่ะ ถ้าให้ว่ากันตามตรงเลยนะคะ ก็คือทางฝั่งของ MAFUCKA เนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ที่มากกว่า มีรถมีทรัพยากรก็น่าจะมากกว่าด้วยนะคะ แต่ในส่วนของทางฝั่งของเสียไม่ได้เนี่ยเขาก็มีความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือการ fight ของตัวเองเนาะ story ของวันที่สองจะมันแค่ไหนรอติดตามกันได้ในคลิปหน้าเลยค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ